บ่ได้ทีมงานติดตามมาบ่เนี่ย ทีมงานว่าบ่ติดตามมาเลยวะ
ป้าอรจะพาปู่ไปนครพนมนะคะ นี่นะคะ ปู่ผ่องนะคะ นั่งรถตู้ป้าอรนะคะ ติดตามป้าอรนะคะ ตามป้าอรนะคะ ไปนครพนมนะคะ
ไปบ้านอะไรครับ
บ้านค้อท่าอุเทน
บ้านคอ
ท่าอุเทนที่ไหนเนี่ย
โพนสวรรค์นะคะ
ท่าอุเทน
ท่าอุเทนโพนสวรรค์นะคะ
ท่าอุเทน
โอ้
นี่นะคะปู่ผ่องค่ะ
ไกลนะนี่มันอ้อม
ใช่
ถ้าอุเทนรู้แล้ว
ค่ะ
แล้วท่าอุเทนไปอยู่ที่ไหน
นู่นฝั่งพระธาตุพนมนู่น ฝั่งนู่นนู่น
ปู่ผ่อง
เลี้ยวซ้าย
บ่ไปพูน
ไปบ้านเกิดปู่ผ่องนะคะ
ทางหนองหานทางตึกใต้
เราเข้าเส้นนี้ใกล้ๆกุสุมาลย์
นี่นะคะปู่ผ่องค่ะ
เราชีวิต เป็นอย่างนี้ ตอนนี้มันเป็น เยี่ยงเลย ก็เลยไม่น่าใช่ ดูว่าผมไม่มีรถแล้ว เพราะพวกเราในกลุ่มนี้เราใช้ซัมซุงหมดเลยใช่ไหม ชุดใหม่นี่ครับเพราะอะไรวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ยี่ห้อ ยี่ห้อใหม่ๆอ่ะ โอ้ยแปลก ก็ห้องเออ
ไปบ้านเกิด
ภาพมันชัดเนาะ
ปู่ผ่องนะคะ พี่น้อง รอปู่อยู่นะคะ ตามป้าอรพี่สาวลุงพล ไปบ้านคอท่าอุเทนนะคะ นครพนมค่ะ
ทุกคนแล้ว
ปู่ดีใจไหมคะจะได้กลับบ้านเกิดนะคะปู่ ดีใจไหมคะ
ดีใจ ดีใจนั่นแหละ
ดีใจ ปู่บอกว่าดีใจนะคะ
จะได้ไปเห็นญาติญาติ
วันนี้รวมญาติพี่น้องนะคะ ที่นครพนมนะคะท่าอุเทนนะคะ อำเภอโพนสวรรค์นะคะ บ้านคอท่าอุเทน อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะคะ
ว่าก็ออนถ่ายทอดสดใช่ไหม ไม่ใช้ขา นั่นเลย โอ้กับว่าเน็ตมุมน้ำแล้ว
ป้าอรลองถ่ายเฉยๆ <laughs> ลองถ่ายปู่ผ่องเฉยๆ <laughs> นั่งไม่พูดไม่จาอะไรเลยปู่ผ่อง
สีเหมือนกันอีก
ดีใจมากๆนะคะปู่ดีใจมากๆค่ะจะได้เจอญาติพี่น้องนะคะ
ไม่ใช่สีเสื้อนะสีหน้า
ญาติพี่น้อง ทั้งหมด8 คนนะคะ ปู่ผ่องเป็นคนโตนะคะ ตามป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะให้ถึง บ้านค้อท่าอุเทนนะคะ จังหวัดนครพนมค่ะตามป้าอรนะคะป้าอรกำลังพาปู่ผ่องไปเจอ ญาติพี่น้อง7 คน พ่อผ่องคนโตเป็นคนที่8 ป้าอรขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ